หลี่ฉางเกอ ไม่มีทางให้เจ้าหนีอีกแล้ว ยังไม่รีบหันหลังมา ตามข้ากลับราชสำนักไปรับโทษ
ลองช่วยยามคอยมาเอานะ เดี๋ยวยายจะทำให้ เล็บยายเฉยจ้า
นครฉางอานเนี่ยคึกครื้นดีแท้น่าสนุกกว่าทุ่งหญ้าของพวกเราตั้งเยอะ
ทุกอย่างที่เจ้าเห็นไม่แน่ว่าจะเป็นความจริง ความรุ่งเรืองเบื้องหน้านี้ไม่แน่ว่าจะยั่งยืน
ภายในแต่ท่านสามเหวินขอรับ
รีบหลบไป หลบไประวัง
โอ้ย
หยุด
โอ้ย
ตาบอดหรือไง
ขุนนางอย่างพวกเจ้าวางอำนาจบาตรใหญ่เช่นนี้เหรอ
จะกล้าไปแล้ว สงสัยเจ้าจะเบื่อชีวิตมาก
อย่ามีเรื่อง ไป
โดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย เป็นไงล่ะ ตายไหม อยู่ทำไมไปสิไป
<laughs> คนจวนไท่จือวางอำนาจแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ
ข้าเป็นทหารในสังกัดจวนไทจือ ท่าน นายท่าน ผู้น้อยตาบอด บอกนายท่านไว้ชีวิต
ยังไม่รีบไสหัวไปอีก
ขอรับ โอ้ย เร็ว วิ่งไหวไป จบ
พวกเจ้าไม่เป็นไรนะ ใจกล้าไม่เบานะกล้าทำร้ายคนของจวนไท่จือแต่ทหารพวกนั้นเสียมารยาทก่อนครั้งนี้จะไม่เอาโทษพวกเจ้า ครั้งหน้าอาจไม่โชคดีแบบนี้ จ้ะ
ไปหลบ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 ก่อนเร็วเร็วเร็ว หากเจ้าหนุ่มนั่นไม่โผล่มา ข้าคงซัดหน้าทหารพวกนั้นฟันร่วงเต็มพื้นไปหมดแล้ว
อย่าลืมจุดประสงค์ที่พวกเรามาฉางาน อย่าให้เสียเวลาเพราะเรื่องพวกนี้
ขอรับ
คิดไม่ถึงว่าจะมีคนกล้าลงสนามมารนหาที่ตายด้วย
ส่งใครมาก็เหมือนกันน่ะแกมัน
ไม่ต้องสนใจถึงเวลาพวกเจ้าสองคน
ข้าต้องการ ชนะ ค่ายกลห่านป่า น่าสนุก อะ
ชนกันแบบนั้นเหรอ
อืม
จังหวะดีมาก สุดยอด ใช่ใช่สุดยอด ยอดเยี่ยม
เฮ้ยอะ ฮะ โอ้
เข้าจนได้
ฮะ
ต้องอย่างนั้น
โอ้ย
เดียวเอง
เสียดายอ่ะ อีกนิดเดียว
อืม
ต้าถัง17 แต้ม เผ่าอาซูเลอร์17 แต้ม
ไว้ตายเสื้อของเจ้านี่สวยจริงๆ
ใช่ข้าเลือกอยู่ตั้งนานเนี่ย
มืด เอาลูกใครลูกใคร
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวโอ๊ย
ชนะสวยงามโยนสูงด้วย
อย่าโยนสูงมากตกมาขาหักแล้ว สูงไปไหน ดีๆนะ
หมดเวลาแข่งขันต้าถัง18 แต้มเผ่าอาซูเลอร์17 แต้มต้าถังชนะ
เขาคือ
ต้องเป็นชาเกอร์อยู่แล้ว นอกจากนางยังมีใครสามารถปั่นหัวชาวทุ่งหญ้าจนหัวหมุนได้อีกเลย